หาอิริยาบถท่านั่งที่สบายนะเพราะว่าเราจะนั่งสัก 45 นาที ทุกครั้งที่เราเข้ามาในศาลา หลวงพ่อชาก็สอนให้เรากราบพระ สามหน เพราะอะไร ท่านก็ให้เราฝึกอย่างนี้ จนเป็นนิสัย จะได้มีสติ อยู่กับกายอยู่กับใจกับสถานที่ ก็เป็นอุบายดีมาก ที่จะทำให้ เราระงับความฟุ้งซ่าน อยู่ข้างนอกเราอาจจะคุยกับเพื่อนหรือคิดถึงเรื่องนี้เรื่องนั้น พอเราเข้ามาในศาลาเราก็นั่งลงกราบพระ เป็นเหตุให้สติกลับมาอยู่กับตัว นึกถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ใจเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมาทันที หลังจากนั้นเราก็ หาที่นั่ง ที่สบายท่านั่งที่สบาย ค่อยๆหลับตาลง แล้วก็ทำเหมือนที่อาจารย์เคยแนะนำก็ค่อย สังเกตดูกายของตนในปัจจุบัน จากภายใน ค่อยๆดูจากศีรษะลงไปถึงเท้าแล้วก็กลับขึ้นมาที่ศีรษะ แล้วเอาจิตใจมาสำรวมอยู่ที่ อาการของหายใจเข้าหายใจออก จุดใดจุดหนึ่ง ที่ปลายจมูกก็ได้ แล้วกำหนดสติอยู่กับลม ไม่ต้องบังคับลม ไม่ต้องให้มันยาวให้มันสั้นให้มันเร็วให้มันช้า ให้มัน เป็นไปตามธรรมชาติ สบายๆ แล้วเรา ใช้ลมเป็นอารมณ์เป็นที่ยึด เป็นที่รู้ หรือสิ่งที่เราระลึกรู้ในปัจจุบัน เลยเราเอาลมมาเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนชีวิต ไม่มีลม ก็หมดชีวิต เราอาศัยลมหายใจเข้าออกตลอดทุกวันทุกวัน แต่เป็นเพื่อนที่เรามักจะลืม ไม่ค่อยได้สังเกตดู ไม่ค่อยได้กำหนดสติอยู่กับลม แต่ที่จริงชีวิตอยู่กับลม อยู่ได้เพื่อลมหรือเพราะมีลม แต่เพื่อนนี้จะช่วยเราได้มาก เพราะว่ายิ่ง ระลึกรู้อยู่ที่ลม จิตใจของเราจะยิ่งมีสติ และเหมือนเพื่อนจริง ที่เป็นคน อยู่ด้วยกัน เราจะค่อยๆศึกษาอยู่กับลมของเรา พุทธเจ้าก็ให้เรา กำหนดที่ จุดเริ่มต้น ของ ลมหายใจเข้า แล้วก็ จุดกลาง พอหายใจเข้า จะมี การพักผ่อนนิดหน่อย หายใจออกจะตามมา ให้เราดู ทางลมเข้า แล้วก็มีการหยุด แล้วก็ ลมออก ลมออกก็มีการหยุดเหมือนกัน แล้วลมก็เข้ามาใหม่ คือเราให้ความสนใจอยู่กับอาการของลมหายใจเข้าหายใจออก จะหยาบจะละเอียด จะยาวจะสั้นก็ให้รู้ อันนี้แค่นี้ก็เป็นการพักผ่อนของจิตใจ เราไม่ได้กำหนดลมเพื่อจะ ทำให้ตัวเอง ดีกว่าคนอื่น หรือเก่งกว่าคนอื่น หรืออะไรกว่าคนอื่น เราแค่กำหนดลมจะได้มีสติอยู่กับกาย อยู่ในปัจจุบัน ธรรมดา จิตใจจะเผลอ คิดไปตามกระแสความ สิ่งที่เรายึดถืออยู่ในใจ นั่นก็ให้เรา รู้ตัวให้เรากลับมาอยู่ที่ลม และให้มีความอดทน แล้วก็มี ความเพียรพยายามตรงนี้ หัวสติจะหลุดอยู่เรื่อย ในช่วงแรกอาจจะน่าเบื่อ อาจจะเกิดความรู้สึกท้อแท้ใจทำไม่ได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เป็นธรรมะสอนเราได้ แม้แต่อารมณ์ท้อแท้ใจ หรืออารมณ์เบื่อ หรือความคิดฟุ้งซ่าน ตลอดถึงความง่วง ทั้งหมดอันนี้ก็เป็นอาจารย์ของเราได้ พอเรากำหนดสติอยู่กับลมบ่อยๆ สิ่งที่เราเรียกนิวรณ์ธรรม นิวรณ์5ประการ เรามี กามราคะ มีความพยาบาท ถีนมิทธะ ความ ฟุ้งซ่านอุทธัจจกุกกุจจะ และก็ความลังเลสงสัย ห้าอย่างนี้จะขึ้นมาสลับกันตลอดเวลา แต่ว่าเราจะเรียนรู้จากนิวรณ์ธรรม สิ่งที่รบกวนจิตใจ สิ่งที่กีดกั้นไม่ให้คุณงามความดีเกิด เราจะเรียนรู้จนกระทั่ง วาง มันลงไปได้ นั่นก็ให้เราทำความเพียรไปเรื่อยๆ อาจจะมีบางช่วงที่นิวรณ์ธรรม ถูกระงับลงไปหายไปจากใจ เพราะความเพียรพยายามของเรา ความเพียรพยายามมาจากไหน ก็มาจากศรัทธาในพระพุทธเจ้า ศรัทธาใน ผู้ที่ปฏิบัติดีแล้ว เป็นเหตุให้เกิดกำลังใจ กำหนดสติอยู่ที่ลม แล้วก็ อดทนต่อนิวรณ์ธรรมที่เข้ามา แต่เราต้องอาศัยปัญญาด้วยพิจารณา เช่นพิจารณาความไม่พอใจ ความโกรธเป็นต้น ขณะที่เรานั่งสมาธิ ถ้ามีอารมณ์ไม่พอใจ เกิดขึ้น เราต้องถามตัวเอง ความคิดแบบนี้ อารมณ์แบบนี้มีประโยชน์อะไรกับเรา ถ้าเรามีความไม่พอใจ เกี่ยวกับคนอื่น เราจำในสิ่งที่เขาเคยทำเคยพูด มีความไม่พอใจความน้อยใจ อันนี้ก็เป็นการ เอาความผิดของคนอื่นมาทำตัวเองให้ทุกข์เปล่าๆ หรืออาจจะเป็นความผิดของตัวเอง ก็ทำให้ กลุ้มใจทุกข์ใจ หรืออาจจะเป็น ความไม่พอใจที่ร่างกายอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรือมีความ เจ็บปวดมีทุกขเวทนากับกาย แต่ทั้งหลายเหล่านี้เป็น ความคิดหรือเป็นอารมณ์ที่ไม่มีประโยชน์เลยกับเราทำให้จิตใจไม่สงบฟุ้งซ่าน คิด ไปเรื่อยๆในทางลบ ถ้าเราเอาสติปัญญาของเรามาพิจารณาดู เราจะมีกำลังใจที่จะละวางอารมณ์นั้นลงไปได้ บางทีละโดยการ ตั้งใจ กำหนดสติกลับมาอยู่ที่ลมนี่ก็ทิ้งความคิดไม่พอใจลงไป หรือบางทีเราต้องใช้อารมณ์เมตตาขึ้นมา ถ้าเรายังปล่อยความไม่พอใจไม่ได้เราก็ต้องนึกถึงอารมณ์เมตตากับตัวเองแล้วก็เมตตาคนอื่น มองหาความดีในตัวเองมองหาความดีในคนอื่น จนกระทั่ง อารมณ์ไม่พอใจหลุดออกจากใจได้ อย่างนี้เป็นต้นเราก็ต้องต่อสู้กับนิวรณ์ธรรมที่เกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติ ความง่วงก็เช่นเดียวกัน ความง่วงทุกคนต้องผ่าน แม้แต่ พระมหาโมคคัลลานะที่ปฏิบัติมี สมาธิดีมากเป็นเลิศในด้านฝึกจิตมีสมาธิมีฤทธิ์ ก็ยัง เจอความ ง่วงเหงาหานอนในระหว่างการปฏิบัติ แต่ท่านก็ไม่ท้อแท้ใจไม่ทิ้งการปฏิบัติท่านก็สู้ไป บางทีเราต้องลืมตาขึ้นบางทีต้องเปลี่ยนอิริยาบถเดินบางทีก็ออกไปล้างหน้าแล้วก็กลับมานั่งใหม่ มีหลายวิธี แต่จุดมุ่งหมายทั้งหมดที่เราต่อสู้กับนิวรณ์ธรรมก็คือ ให้มีสติ กลับมาอยู่ที่ลม จนกระทั่งเราชนะ นิวรณ์ธรรมได้ เราจะชนะด้วยความภาคเพียร ความพยายาม และก็การใช้สติปัญญาของเราพิจารณา เข้าใจเห็นโทษของนิวรณ์ เห็นคุณของการมีสติมี ความรู้อยู่กับลม ถ้าเราเห็นโทษจริงๆ จะวางนิวรณ์ธรรมลงไปทันทีเลย เหมือนเป็นสิ่งสกปรกหรือสิ่งที่จะทำให้เราทุกข์เราเห็นชัดเจน เราไม่อยากให้มันอยู่ในใจ แต่ในเบื้องแรกของการปฏิบัติเรายังอาจจะยังไม่เชื่อ เรายังชินอยู่ที่อยู่กับนิวรณ์ธรรม เหมือนเป็นเพื่อนเรา แต่เป็นเพื่อนที่จะนำความทุกข์มาให้ และเรายังไม่เห็นโทษ ท่านก็เลยให้เรา กำหนดสติบ่อยๆ ทำความให้มีความเพียรพยายามขึ้น เราจะเริ่มเข้าใจ โอ้ นิวรณ์ธรรมเป็นสิ่งที่ไม่ได้ช่วยเราเลย ปล่อยมันดีกว่า ปล่อยมันได้แล้วจิตใจรู้สึกยังไง ก็รู้สึกสงบ อิสระ สว่างขึ้น สงบขึ้นดีขึ้น และอันที่สองคือเราจะเห็นความเกิดดับ ของอารมณ์ต่างๆ ความโกรธอาจจะขึ้นมาในใจ แต่ถ้าเรามีความเพียรพยายามตั้งสติ ไปเรื่อยๆ ในที่สุดเราจะเห็นความโกรธดับลงไป มันไม่เที่ยง หรือความง่วง อาจจะมีสักพักหนึ่ง แต่ในที่สุดถ้าเราปฏิบัติไป ความง่วงก็จะหายไป เราจะเห็นในขณะนั้นว่ามันไม่เที่ยง สิ่งที่ไม่เที่ยง ก็ไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริง พอเราเห็นความไม่เที่ยง ความไม่แน่นอนของนิวรณ์ธรรม จะเกิดกำลังใจขึ้น เรารู้ อ๋อ พระพุทธเจ้าสอนถูก ท่านสอนให้เราพิจารณาความเกิดดับความไม่เที่ยงของอารมณ์ทั้งหลาย แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องอาศัยความเชื่ออย่างเดียว คือเราเห็นเองจาก ประสบการณ์ใจที่รู้ ใจที่รู้ว่า ความโลภ ความโกรธ ความง่วง ความฟุ้งซ่าน ความสงสัย เป็นอารมณ์ที่ ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริง จิตที่รู้ก็จะมีกำลังใจขึ้น กล้าหาญขึ้น ฉลาดขึ้น ดีขึ้นทั่วไป ในช่วงนี้ ให้เราตั้งใจปฏิบัติต่อ อดทนไปความทำความเพียรกำหนดรู้หายใจเข้าหายใจออก มันก็พยายาม ปล่อยวางสิ่งที่มาเข้ามารบกวนจิตใจ จนกระทั่งได้ยินเสียงสัญญาณที่บอก เป็นเวลาที่จะหยุดการปฏิบัติ